เขาไปเล่นหาบ727มันก็พลาดเป้าไปจุดหนึ่งอยู่แต่ว่า90ก็ถือว่าเข้าเป้าอยู่ แต่เราคอมเมนต์ไม่ถูกเอง เวลาเราเขียนจะไม่ถูกเพราะว่าเราพยายาม หาอยู่แต่มันเกินเขาหรือเปล่า ลุงเราต้องสู้ต่อไปใช่ไหมอ๋อ มันก็สงสารนะ บางครั้งคนให้หวยไม่ถูกก็มีความแบบ
เครียด
เครียดเหมือนกันนะแบบว่าอยากให้ FC ถูกแต่เราทำไม่ได้นะมัน เอายังไงดีอะแบบนี้ ทำไมพลาดอย่างเงี้ยทั้งที่เราเห็นอยู่ว่าสามเหลี่ยม เราก็ไม่พยายาม บอกว่าสามเหลี่ยมแต่ว่าถ้าคนรู้อะสามเหลี่ยมมันมีอาถรรพ์อยู่มาเรื่อย ไม่ค่อยขาดเท่าไหร่เพิ่งเว้นไปงวดที่ออก873ตัวเดียวอะ ที่เว้นหน่อยมางวดนี้ก็มาอีก ซึ่งมันเป็นเรื่องแปลกนะ เรื่องแปลกอยู่29 01ออก09 729แต่เลขละเมอก็มันดันมาข้างหน้าหน่อยหนึ่งเนาะ
ใช่ครับ
เลขละเมอมันจะดันมาข้างหน้าหน่อยหนึ่งนะนี่เห็นไหม นี่725มันจะอยู่แถวนี้เลขละเมอ ซึ่งมัน8เพิ่ม2อีกตัวหนึ่งเนาะในเลขละเมอแบบนี้ ก็ถือว่าโอเคนี่สามเหลี่ยมเราก็ออกนะนี่ คือเราบอกว่าตัวเก่าจะมา2ตัวแต่เขาไม่มาบนเขามาล่าง ประเด็นที่เราจับอ่ะก็ถือว่าโอเคประมาณหนึ่ง ซึ่งถ้ามาดูวิเคราะห์ถ้าเตะเข้าประตูตัวเองก็ของเรามันถ้าเราจะเชียร์เองนะแต่จริงๆเลขเราไม่ถูกนะ
ครับ ครับ
แต่เราบอกจุดตำแหน่งหน้าดูอยู่พอไปได้อยู่แต่ว่าตามที่เราเขียนคอมเมนต์ไม่ถูกแต่ว่าดูเลขของเรามันรู้สึกมันจะเข้าทางทั้งบนทั้งล่างทั้งรางวัลที่1เนาะ
แต่เราจำไม่ถูก
แต่เราทำไปไม่เป็นเนาะ09ก็คือออกล่าง ตัวหัวเขาก็1 2 5 7 2 5ตัวเดียวกันแล้วก็พอกลับมา125กลับมาก็272ก็ ครบองค์รางวัลที่1บนล่าง ดีนะไม่ได้3ตัวหมุน2ครั้งอีก <laughs> นะก็ถือว่ามันเป็นตัวเลขเขาเดินไปเพียงแต่เราจับไม่ถูก เราไม่แม่นพอนะครับถือว่าอยู่ในกลุ่มที่ว่า พอจะคือนี่แหละผมบอกว่าให้พยายามมองเอาเองจับเอาเองมั่ง เพราะบางครั้งเนี่ยผมคอมเมนต์ตัวเลขไม่ถูกหรอกประเพณีไทยผมไม่ได้เปิดดูข้อมูลเพราะว่า ไม่คุยแล้วเนาะไม่คุยไม่คุยเดี๋ยวจะว่าเราคุยกันไปเนาะ
ใช่ครับ
เอาแบบเนื้อ
เอาแบบเนื้อๆด้วยว่าประเพณีไทย บุญประเพณบุญหลวงและการละเล่นผีตาโขนคำว่าผีมาอีกแล้วจังหวัดเลย
อีสานอีกแล้ว
จังหวัดเลยไปไหนไปเลยบ่
อีสานตอนบน
ไม่ถึงเลย อ๋อเชื่อยังเชื่อผมนึกว่าจะหนีจากกันไปแล้ว อาจจะอย่าไปเชื่อมากนะ แล้ววิเคราะห์เองมั่งเพราะว่า บางครั้งผมก็ทำไม่ได้เหมือนกันเพราะหนึ่งมัน เขาเรียกเราพยายามฝืนชะตาอยู่แล้วแต่เราทำได้แค่ บอกใบ้บอกอะไรสักนิดๆหน่อยๆแต่อย่าไปเชื่อมาก วิเคราะห์เองมั่งแบบนี้ บางครั้งเราก็ไม่ได้เต็มร้อยแบบนี้ ของลุง ไม่คุยดีกว่างวดนี้ไม่คุยเอาเลยผมแปลเลยนะ ผมก็เตรียมไว้มั่งแล้วล่ะดูตามหลักผมเตรียมไว้มั่งแล้วล่ะพอดีรูปมาผมก็ ดูโจทย์แล้วก็โอเคไม่คิดอะไรมาก แปลกระติบข้าว กระติบข้าวดูหูกระติบข้าวจะออกสองข้างเนาะ
จ้ะ
เบื้องต้นนะ ผีตาโขน เอาใส่ศูนย์สักตัวหนึ่งก่อนเลยเอาโอ้ยังไม่ได้เปิดไฟนะมืดแล้วเริ่มผมดูรูปเนาะเขาจะมีตัวเด่นตัวหน้าอยู่สองตัวผีตาโขนนะ แล้วก็หวดนึ่งข้าวก็นามหอ ห้าแล้วมีคนกลุ่มเล็กอีกห้า โอ้ไม่แน่นะมันก็เกี่ยวกับเลขตัวเก่าอยู่นะนี่ ห้านี่ผมต้องเอาอยู่แล้วละ ห้าเอาเลย ก็ผมมองตามรูปไปผมก็แบ่งเป็นตัวเลขไป นะครับ สองนี่ก็น่าจะโอเคแล้วในอยู่ในรูปอะเขามีกลุ่มมีสามมีสองมีห้า แล้วคำว่าผีอะ คำว่าผีผีก็ต้องมีศูนย์มากันไว้อีกสักงวดหนึ่ง น่าจะปิดประตูกกแล้วเรา <laughs> กไก่น่าจะปิดแล้ว ก็มาดูด้ามที่เขาจับไม่หนึ่งก็เจ็ดนะ ผมแปลไปตามตรงเลยนี่ อันนี้อะไรเนาะผม ทำสี่มาแต่ไหนเนาะผมดูอะไรเนาะผมลืมแล้ว
ผีก็สี่
ผี มันเป็นกลุ่มที่เลขที่ผมมองไว้แล้วล่ะ เอาเดี๋ยวแปลไม่ได้ผมก็จะจับแปลอีกละเอาตัวอื่นช่วยอีกงวดที่แล้วเอาสามเหลี่ยมช่วยเนาะไปได้อยู่ เอ่ยถึงเลขละเมอก็ออกจริงๆแต่มันไม่ออกเต็ม มันไปออกแค่7กับ2เลขละเมอ7 2 5วันนี้แปลแล้วนะ ให้ดูเนอะเดี๋ยวผมไม่รู้ว่าสี่ผม นั่งมองรูปครั้งแรกเป็นยังไงไม่รู้ผมไปมองแล้วก็ เป็นแนวคิดผมอะแนวคิดผมไม่ต้อง ดูรูปนิดหน่อยผมก็แปลไปเลยอะแบบนี้นี่นะ ใจร้อนนะแปลเลยนะนี่ เอาหน้าไม่รู้เรียงไม่เรียงก็ไม่รู้ ชอบฟังเป็นแนวทางครับขอบคุณเจ้า ขอบคุณเจ้าก็ผมพยายามโม้เป็นแนวทาง แต่ว่าผมก็ใจร้อนอยู่นะ วันนี้ใจร้อนมาก นี่ <laughs> นี่ล่ะ โอ้ผมก็เตรียมไว้หมดแล้วแหละ เขียนไปเรื่อยแล้วผมไม่ได้รอหรอกผมเป็นคนที่ใจร้อนมาก แต่เขียนไปคงจะรู้ FC เก่าคงจะรู้คืออะไรแล้วล่ะ ยังมี12อรหันต์ตามมาอีก หัวใจร้อนมากนะงวดนี้ ก็ไม่ว่ากันครับก็ขอบคุณจะที่ยังตามอยู่ผมชอบโม้เรื่องหวยอยู่แล้ว ลุงยื่นที่หลักแน่นอนกว่าไม่เอาฝันดีกว่าอ๋อแต่ต้องเล่านะฝันต้องแปลนะ แต่อย่าไปเน้นมากแต่พยายามเอาหลักการเยอะๆนี่แหละก็จะเอาฝันไปกบกับ เขาเรียกเอาฝันไปกบกับหลักการของเราบ้างอะ เพราะงั้นเราจะคุยได้ไม่เยอะโม้ได้ไม่เยอะเราฝันประกอบด้วย ก็อย่าไปเชื่อนะเพราะว่าฝันคือบารมีแต่ละคนน่ะ บุญสะสมแต่ละคนจะไม่เหมือนกันเราจะไปยึดไม่ได้ นอกจากไปชนกันกับใครหรือว่าอะไรก็ค่อยว่ากันแต่ว่าหลักการเราไม่ทิ้งหรอก ฮ่าฮ่าบอกแล้วมาเรียงเอาว่าแปลนะ แต่อย่าไปเน้นมากแต่พยายามเอาหลักการเยอะๆนี่แหละก็จะเอาฝันไปกบกับ เขาเรียกเอาฝันไปกบกับหลักการของเราบ้างอะ เพราะงั้นเราจะคุยได้ไม่เยอะโม้ได้ไม่เยอะเราฝันประกอบด้วย ก็อย่าไปเชื่อนะเพราะว่าฝันคือบารมีแต่ละคนน่ะ บุญสะสมแต่ละคนจะไม่เหมือนกันเราจะไปยึดไม่ เจ็ดตัวนะผีคำว่าผีก็คือศูนย์นั่นแหละ หวดหนึ่งเข่าหวดก็หอก็
หัวทา
หาหวดหา หวดหาผีก็เพิ่นบ้างแน่4 คน3 คน2 คนแน่อยู่ประมาณนี้แหละ เอาให้ได้แน่ ผมทำไม่ได้ก็ให้ FC ทำเอาเองให้ได้3 ตัวนึงวันนี้ นะผีตาโขน119จะมาอีกแล้วไม่รู้นะผมยังไม่ได้มีแปลมีเลข9เลยนะยังไม่มีนะ ไม่มีนะอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะเพราะมันสะท้อนแสง เป็นรูปผีตา